ตอนนี้ก็อยู่กับไอนะคะ วันนี้ไอจะมาสอนทำสลามนะ วันนี้ไอรีบหน่อยนะคะ โอเคไปดูอุปกรณ์กันเลย อย่างแรกก็มาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าเนาะ อุปกรณ์มีนิดเดียว อย่างแรกเราเทกาวไปนะคะ แล้วเราก็จะทำการคน แล้วอย่างที่สองเราจะใส่สบู่ลักค่ะ อย่างที่สามมันก็ต้องมีน้ำเกลือนะคะ พอดีเราทำไปแล้วเนาะ น้ำเกลือน้ำส่วนหนึ่งส่วนสองนะคะ ใส่เกลือสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แฟบค่ะ แค่นี้ละค่ะ โอเค แล้วก็แล้วก็สีนะคะ พอดีตอนนี้ไอรีบเลยนะ คนคนคนเสร็จแล้วเราจะทำการใส่สีนะคะ อืม แล้วก็จะทำการคนเลย สีเราอาจจะเป็นน้ำหน่อยนะ เพราะเรา เพราะน้องมันเอาไปเล่นหมดเลยอะ ขีเราใส่กาวไป ตามที่ต้องการเลยนะ เราใส่ไปแค่หนึ่งช้อนโต๊ะเอง เราก็จะทำการใส่นี่สบู่เลยนะคะ มันไม่ลงอ่ะ ขออนุญาตเปิด อืมจบลงแล้วค่ะ มันจะลงช้าหน่อยนะ เราใกล้หมดแล้วด้วย โอเค ใส่ตามที่ต้องการเลยนะคะ ใส่ไปนิดเดียวเอง เพราะว่ากาวไอมีนิดเดียวเนาะ โอ้สองนาทีแล้ว ของกล้องไอนี่อัดได้แค่ สามสิบห้านาทีนะคะ พอดีว่า มันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน เราทำนิดเดียวนะ แล้วก็คนนะคะ จากนั้นเราใส่น้ำเกลือไป หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนหรือสองช้อนขึ้นไป ไอลืมบอกนะเมื่อวานอะว่าว่าอันนี้มีน้ำเกลือด้วย พอดีว่าไอรีบก็หน่อย ใส่ไปทั้งหมดสองช้อนนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ใช้กาวนิดเดียวให้ใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็คนเลยนะคะ น้ำเกลือไม่ได้ทำปฏิกิริยาอะไรหรอกนะ แต่มันจะทำให้มันยืดขึ้นไม่กัดมือนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องทำการล้างออกด้วย จะคนให้เข้ากันเลยนะ ถ้าคนไม่เข้ากันมันจะดูทุเรศทุเรศหน่อยนะคะ โอเค แล้วก็จะใส่แฟบลงไปนะคะ เล็กๆน้อยๆก่อนนะ นี่คือสูตรของไอนะคะ คิดเองด้วยนะ ไม่ซ้ำใครหรอก อ๋อ ลืมไปยังไม่เป็นก้อน แล้วก็ใส่ไปอีกก็ได้ ใส่จนเป็น มันจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ นี่ไง เริ่มจับตัวแล้ว ใส่แฟบสดๆ มันทำให้ จับตัวเป็นก้อนง่าย โอ้ย สี่นาทีแล้วด้วย ตอนนี้เดี๋ยวไอก็จะเข้าไปในเมืองแล้วนะ ก็รีบไปหน่อย โอเค ได้ที่แล้วนะ ทำการหยิบขึ้นมาปั่น เอาน้ำแฟบออกนะคะ เริ่มยืดแล้วนะ เราก็จะทำไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไอ้ขอไปเติมน้ำแป๊บนึง โอเคมาค่ะ ไอ้ก็ใส่น้ำไปอย่างนี้เลยนะ เอาน้ำขึ้นมาวางหรือเอาไอ้นี่เข้าไปแช่นิดแป๊บเดียวนะ โอเค แล้วก็เอาขึ้นมาปั้นนะคะ มันจะทำให้น้ำแฟบค่อยๆออกนะคะ หรือส่วนผสมมันจะเข้ากันนั่นเอง นี่มันก็จะทำให้ บีบง่ายแล้วก็เล่น ได้สนุกสนาน มีเสียงจิ้มนะคะ สูตรนี้ดีนะคะ อย่างที่ไอรีวิวไปตอนนั้นเอง แล้วก็บางคนที่ถามถึง แล้วก็บางคนที่เม้นอะไรพวกนี้นะ ไอตอบหมดแล้วนะคะ ถ้าบางคนที่ไอไม่ได้ตอบไอต้องขออภัยนะคะ ทุกโพสต์หรือทุก ทุกวิดีโอเลยนะคะ ที่เป็นของไออ่ะ จะพยายามทยอยตอบ มันก็เริ่มเนียนแล้วนะ ผิว ก็เริ่มยืดแล้วด้วย แสดงว่าถ้าถ้ามันเริ่มยืดนี่ก็แสดงว่าน้ำแฟบมันเริ่มออกหมดแล้วไง ดูดิมันจะไม่มี ที่ให้ทำนิดเดียวก็เพราะว่ากาวเริ่มหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปซื้อกาวมาใหม่นะ ถ้ามีสูตรอื่นๆเดี๋ยวอาจจะมาบอกนะ โอเค ก็เริ่มเป็นก้อนแล้วนะ เราจะเอาทิ้งไว้สักหนึ่งวันนะคะ ใครอยากได้เป็นก้อนมากกว่านี้ ใครอยากได้แผ่บางมากกว่านี้ให้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันรู้สึกติดมือห้ามใส่เบบี้ออยล์ห้ามใส่ทุกอย่างนะคะ ให้เอาเก็บใส่ กล่องหรือกระป๋องไว้ แล้วทิ้งไว้สักหนึ่งวันหรือ สามชั่วโมงนะคะ มันก็จะ ไม่ค่อยติดมือนะ โอเคของไอก็เริ่มโอเคแล้วด้วย ใคร อยากใส่สีอื่นก็ใส่นะคะ อืมก็ เริ่มเป็นก้อนแล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอดีไอไวเล็บนะ มันก็ดูแบบงั้นนะ ในกล้องดูดำจัง <laughs> ทำไมด้านนอกดูขาว สงสัยอยู่ในความมืดเนาะ มันก็จะนวดๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอดีวันนี้เป็นวันสวยที่สุดของไอรับผลเกรดนะคะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไอต้องขอเก็บกดแป๊บนึงนะ เอานี้วางแป๊บนึงก่อน เราฟังเสียงจิ้มดีกว่า มันก็ยังไม่มีนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ เพราะว่าเราใส่ไอ้นี่นิดเดียว ถ้าอยากได้มันยืดมากหรือแผ่บางมากเนื้อเนียนบ้าง ให้ใส่นี่เยอะๆนะคะ ใครมียี่ห้ออื่นก็อาจจะใส่ได้เหมือนกัน เพราะไอไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นเลย ขอเก็บของก่อนนะคะ รอแป๊บนึง โอเค มาละ เก็บของแป๊บเดียวเอง สิบนาทีแล้วนะ เดี๋ยวไอเอาตัวอื่นมาให้ดูนะคะแป๊บนึง โอเค นี่ไง ตัวอื่นที่ไอทำอีกกระป๋องนึงไอไม่ได้เอามานะ ตัวนี้ทำใหม่ๆ น่าเล่นกว่า มือ